สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันที่ 17 สิงหาคม วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูชั้นใต้ดินที่มีร้านค้าแล้วก็ Airport Rail Link กันหน่อย เราเดินจากฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ผ่านจุดแรกก็จะเป็นออฟฟิศของ ATTA เป็นสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวครับ ถัดกันก็จะเป็นออฟฟิศของ China Southern Airlines ครับ ค่อนข้างเงียบเหงานะ เดินผ่านมาเราก็จะเจอร้านนวดเรือนรักนะครับ ปิดให้บริการมานานสักพักแล้วนะครับ นี่เป็นร้านอาหารเก่าครับ ปิดปรับปรุงอยู่ ชาตรามือเปิดอยู่นะครับ เราเดินมาถึงโถงทางเดินที่จะเข้าไป Airport Rail Link แล้วนะ เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยก็จะเจอโถงโล่งๆเลยฮะ ตรงนี้จะมีเครื่องจำหน่ายหน้ากากอัตโนมัติด้วยนะครับ ยังมีเปิดให้บริการอยู่ หน้ากากก็จะมีหลายขนาดหลายแบบหลายราคาเลยนะฮะ เลือกซื้อได้เลย หากใครลืมก็มาซื้อตรงนี้ได้ เราเดินอ้อมไปทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้แลกเงินอัตโนมัตินะครับของ K-Bank ป้ายของร้านซูเปอร์ริชที่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านซูเปอร์ริชมาสเตอร์การ์ดนะครับ ที่ปิดให้บริการไปแล้ว ถัดกันจะเป็นร้านชาจ๋าครับ เปิดอยู่นะ ติดกันก็จะเป็นร้านมอนเต้ครับนะครับ เปิดอยู่เหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามเป็นธนาคาร TTB ครับ เปิดอยู่ ตรงนี้ปิดอยู่นะครับ ร้าน Airport Traveler Service โถงแบบไม่มีคนเลยนะทุกคน ร้าน แอลูก้าก็ปิดแล้วนะครับ ปิดมานานแล้วด้วยครับ ร้าน Trail Victory ก็ปิดแล้วนะครับ มี ATM ของ K-Bank อยู่ แล้วก็ ATM ของ TTB ที่อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นทางที่เชื่อมไปยังโรงแรมโนโวเทลนะครับ เราก็จะเห็นอวกาศแคปซูลโฮเทลอยู่ อันนี้อยู่ฝั่งด้านในนะครับ สวยเนาะ ดูแปลกตาดีครับ แต่เหมือนบอกว่าหากจะพักก็ต้องโทรติดต่อที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดแลกเงิน R Exchange นะครับ ปิดให้บริการแล้ว เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นที่พักอีกจุดหนึ่งคือ Boxtel นะครับ Boxtel นี้จะมีอยู่หลายจุดเหมือนกันกระจายกระจายตัวอยู่ แต่จากภาพนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเลยนะครับ โถงทางเดินฝั่งนี้ดูแล้วค่อนข้างเงียบสุดๆเลยนะทุกคน ตรงนี้พื้นที่สีฟ้านะครับก็จะเป็น พื้นที่น่าจะเป็นล็อบบี้นะครับของ Boxtel สามารถมานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้สำหรับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น front desk ของ Boxtel นะครับ เปิดให้บริการอยู่ โถงตรงนี้จะค่อนข้างแบบกว้างมากๆเลยครับ จะเป็นทางเชื่อมไปยังโรงแรมโนโวเทลได้ แต่จากภาพจะเห็นว่าแทบไม่มีคนเลยนะฮะ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะไปโรงแรมโนโวเทลได้เลย เราเดินวกกลับมาครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกทางเข้าของ Airport Rail Link ซึ่งไม่แน่ใจตัวนี้เขาเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ เงียบเหงาสุดๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ Boxtel นะครับ กระจายตัวอยู่หลายๆจุดของชั้นใต้ดิน มีหลายราคาครับมาสอบถามกันได้ฮะ เราเดินย้อนกลับไปทาง Airport Rail Link นะครับ จะเป็นโถงทางเดินอีกฝั่งหนึ่ง จะเห็นว่าโล่งเหมือนกันนะ โล่งทั้งสองฝั่งเลยครับ เป็นแบบโถงกว้างๆ แต่ว่าไม่มีคนเลย ตรงจุดนี้จะเป็นอวกาศ capsule hotel อีกเซตหนึ่ง อีกที่หนึ่ง แบ่งมาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับ และตรงนี้เป็นร้านเบลลักครับ เบลลักนี่มีหลายจุดของสนามบินสุวรรณภูมิเลยครับ ชั้น2ก็มีแต่ก็ปิดเหมือนกันครับ ปิดให้บริการ ร้าน Airport Tel ปิดแล้วนะครับ ติดกันก็จะเป็นร้านซูเปอร์ริชเลยฮะ ใครอยากแลกเงินมาตรงนี้ได้เลยนะครับ อยู่ติดกันหลายร้านนะซูเปอร์ริชสีส้มนะครับ K-Bank แลกเงินนะครับ สีเขียว ร้าน Happy Rich วันนี้สงสัยมีผู้โดยสารมาแลกเงินตรงร้านนี้เยอะที่สุดเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมมา update rate ให้นะครับ แล้วร้านถัดไปก็เป็นร้านล็อกบ็อกนะครับ ที่ปิดให้บริการไปแล้ว คนน้อยจริงๆครับ ธนาคาร TTB นี่คือฝั่งด้านหน้านะครับ ติดกันเลยก็จะมีร้านขายชาเยอะสุดๆเลย ตรงนี้จะเป็นร้านน้ำส้มคั้นสดอัตโนมัตินะครับ ประมาณแก้ว60 บาท เป็นแบบออโต้เลยครับ ติดกันเลยเป็นร้านมิสเตอร์ทีบับเบิลทีครับมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านชาพลัสนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ละแวกเดียวกันเลยฮะ ตู้จำหน่ายตั๋วตรงนี้คือไม่มีการใช้งานนะครับ Airport Rail Link ยังเปิดให้บริการตามปกติครับแต่เราจะใช้งานฝั่งนี้แทนที่เป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติด้านหน้าที่อยู่ใกล้ๆกับจุดแลกเหรียญ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วโถงผู้โดยสารทางเข้า Airport Rail Link ก็คือแทบไม่มีคนใช้งานเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางสนามบินสุวรรณภูมิครับ หลังจากที่เราผ่านจุดตรวจวัดอุณหภูมิมาแล้วนะครับร้านแรกที่เจอก็คือเป็นร้าน Smile Wi-Fi ครับปิดทำการไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้าน K-Bank แลกเงินนะครับเปิดให้บริการอยู่ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟเก่า Coffee World นะครับปิดปรับปรุงยาวเลยครับร้านใหญ่พอสมควร ฝั่งตรงข้ามกันโถงที่มองตรงข้ามก็จะเห็นว่าโล่งสุดๆนะเงียบมากๆเลยครับ เวิ้งนี้จะเป็นเวิ้งของร้านอาหารที่ยาวทั้งแถบเลยครับมีการปิดปรับปรุงทั้งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นร้านสับเวย์เดิมนะครับก็ปิดเหมือนกันแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารปิดยาวทั้งแถบเลย มีฝั่งขวาเป็นร้านหนังสือก็ปิดปรับปรุงเหมือนกันนะครับ เราเดินไปเรื่อยๆเลยครับออกมาเราก็จะทะลุเป็น ร้านของโครงการหลวงครับเปิดให้บริการอยู่นะครับ ติดกับโครงการหลวงก็จะเป็น 7-Eleven นะครับ ข้างล่างก็เปิดให้บริการอยู่ ตามปกติเลย ส่วนขวามือก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารที่ปิดไปนะครับเป็นร้านอาหารที่ปิดไป ในภาพรวมของชั้นใต้ดินก็จะมีประมาณนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินของสนามบินสุวรรณภูมิเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ร้านค้าร้านรวงก็ปิดปรับปรุงไปเยอะเหมือนกันครับส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นร้านแลกเงิน3ร้าน แล้วก็จะมีเครื่องแลกเงินด้วยนะครับอัตโนมัติ เหลือ 3-4 ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านชาอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ หากชอบคลิปช่วยกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ